ภูเขาล้อมรอบวันนี้มีแดดอีกแล้วนะคะ มีเมื่อวานกับวันนี้เนาะ แล้วก็วันนี้มันมีแดดตรงกับวันหยุดของปูพอดีนะคะ ปูก็เลยว่าจะเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตซะหน่อยเนาะ ปูจะเดินไปอีกทางหนึ่งนะ คราวที่แล้วปูเดินไปทางนู้นนะคะ ไปเดินเล่นฝั่งนู้นเนาะ รอบนี้ก็อ่าพวก store อะไรต่างๆก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่นะ บนภูเขานั้นน้ำแข็งไอ้หิมะยังไม่เยอะเลยนะคะ ดูหมอกหมอกหมอก นี่พวกนี้เป็นหมอก ปูก็จะเดินไปให้สุดถนนเส้นนู้นเลยนะ ที่เดินมาจากฝั่งนี้นะคะ บ้านก็อยู่แถวๆนู้นเนาะ แล้วก็ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นถนนใหญ่เนาะ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปต่อทางนู้นนะ ครั้งที่แล้วปูพาออกมาเดินเล่นตอนก่อนฮาโลวีนใช่ไหมคะ รอบนี้ก็คนก็เริ่มตกแต่งบ้านสำหรับคริสต์มาสแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ตกแต่งไม่หวือหวาหรอก ก็จะมีแบบมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็เราเดินมาถึงอีกแยกหนึ่งแล้วนะคะ แยกนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ อันนี้เป็นคนละสนามกับรอบที่แล้วนะ ก็ถนนใหญ่นะคะ แล้วก็ ตรงไปตรงนั้นจะเห็นบ้านหลังสีขาวๆ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของพี่คนไทยอีกคนนึงนะคะ พวกปูเพิ่งรู้จักกันประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ แบบพี่คนไทยคนที่อยู่หลังบ้านปัวค่ะ เขาบังเอิญไปเจอกันกับพี่คนไทยอีกคนหนึ่งอ่ะ คนนั้นอ่ะที่ร้านขายของเก่าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ แล้วมันบังเอิญมากเลยอ่ะ เออ ก็เลยทำความรู้จักกันเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าบ้านก็อยู่ใกล้กันอีกนะคะ ปูก็ไปบ้านพี่เขาไปประมาณสองสามรอบแล้วแหละเนาะ มีคนใจดีขับรถมาส่ง <laughs> ก็เลยไม่ได้ให้ดูวิวเลยนะ อันนี้ก็คือวิวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ นี่ มันก็จะมี No Frills นะ อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ ตรงนั้นก็เป็นวอลมาร์ทนะคะ ที่เป็นหลังคาเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นพวก Starbucks ธนาคาร ร้าน เอ แอนด์ ดับเบิลยู อะไรสักอย่างนะแถวนั้นนะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็เริ่มขายต้นคริสต์มาสนะคะต้นละสี่สิบห้าดอลลาร์นะคะ อันนี้ผู้ชอบนะคะ ปูเอาไปอันหนึ่งแล้วกันเนาะนี่นะ ตะไคร้นะคะ ที่เหร่มาก มีมะระด้วยนะ เอาไปลูกหนึ่งนะคะ ถั่วงอกไม่ค่อยสวยเลย ตอนนี้ปูก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ นี่นะ แต่ไม่ได้ซื้อเยอะนะ เพราะว่าต้องเดินกลับบ้านนะคะ แบบ ไม่อยากถือของหนักอะเนาะ <laughs> มันเจ็บแขนนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองนิดๆแล้วนะคะ บ่ายสามกว่านะมันก็จะเริ่มจะแบบมืดๆแล้วล่ะ อ่า ตรงที่ปูอยู่มันใกล้กับซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ปูเดินมาได้เลยนะ สองที่นะคะ แบบนั้น แล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันอ่ะสองที่ใกล้ๆกับที่บ้านเนาะ ธนาคารก็อยู่แถวๆนี้ค่ะ แล้วก็ไปรษณีย์ก็อยู่ข้างหลัง หลังตัวนี้แหละ ส่วนข้ามถนนไปอีกทีก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเหมือนกัน แล้วก็จะมีแมคโดนัลล์นะคะ แล้วก็จะมีพวกร้านขายอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะเยอะเยอะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู้นนะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ก็เดินมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ก็ จะเห็นวิวแบบนี้นะ นี่ถนนเส้นนี้เป็นถนนสายรองนะคะ สายหลักก็อยู่ใกล้ๆนะตรงนั้น เดี๋ยวต้องรีบข้ามถนนก่อนแป๊บนึง <laughs> มาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ปุ๊กก็จะเดินลงไปทางนี้ นี่ฝั่ง วิวตรงนี้ยังไม่เคยให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม สวยเนาะ ภูเขาล้อมรอบเลยนะ ตอนแรกปูว่าจะซื้อสตาร์บัคนะคะ แต่กลัวไม่ถึงบ้านนะ มันหนาวเกินนะคะ ตอนนี้มันประมาณแบบสององศาสามองศาเองอะเย็นมาก ก็เห็นว่าคนเขาเริ่มประดับแล้วนะคะ เขาก็จะประดับตามต้นไม้เขาอะไรแบบนี้นะ ก็เดินมาถึงบ้านนะคะ แล้วก็มานั่งที่หลังบ้านนะ วันนี้นะเดวิดเขาให้ปูทำอาหารให้กินอีกแล้วนะคะ ให้เพื่อนเขาด้วยนะ แล้วก็เขาขอทานเป็นขนมจีน ปูก็จะไปทำรอเขานะคะ ก่อนเดวิดจะมานะคะ ปูก็เตรียมผักไว้ก่อนเนาะ นี่ โอ้ย แล้วก็แตงกวา อันนี้ฝรั่งก็ไม่กินนะคะ ปูก็จะกินเองเนาะ ผักกาดดองนะคะ หัวไชโป๊หวานนะคะ
Cost me like maybe eight hundred. That you could get, I think it's seventy five.
That's what it's like.
Huh?
Yeah.
Which I would like it.
Yeah, it's pretty cool. Like some parts of it.
Comes together, yeah.
And we will need chili too. Uh, chili.
All right, so what do you do? What do you
Yeah. You don't have to eat that bitter melon. I mean.
Oh, she likes it.
Oh, I tasted it. I liked it.
Yeah, also lime leaf, you don't eat it.
Oh, don't eat that.
And yeah.
Oh, thank you. I like this.
Um, what's one that's like this but it's more coconutty?
<laughs> This one. But maybe use different brand of coconut.
This?
That's why.
Oh, it's same thing though?
Mm-hmm. I think that's why.
Yeah, okay. Did the coconut uh, milk come in the mail yet?
No.
No?
I love this stuff.
Oh.
Mm-hmm.
Have it.
It's a little bit. It's like pickle but sweet.
Oh, all right.
Is it good, David?
Mm-hmm.
You want chili? Here.
I already got chili. I'm not gonna have more though.
Mm. Oh, that is good.
Mm-hmm. Plate.
Playing with the food.
Mm-hmm. David, that you will actually play with food. Oh, you add more chili. Oh. I don't make it so spicy because Michelle.
Oh, that's so thoughtful of you.
มีถ้วย extra นะคะเผื่อใครอยากจะเติมเนาะ <laughs> It's really bitter though.
Mm-hmm.
I got it from No Frill.
Really?
Mm-hmm.
Huh. Is there more noodles?
Yep.
Whereabouts?
You want more?
Yeah, Michelle, do you want more?
Mm, I'm okay, thanks.
The second bowl.
Is that bones?
Why so you so picky?
Oh, that's uh, because it's the uh,
There's no <laughs> bone, babe.
no, it's the um,
Just tuna can.
I want more, more meat.
Mm.
Do you taste the finger root, Michelle?
Not really.
Um, no, not not that's anything that's really obvious.
No?
But you just, when you eat it with other people, just don't do that.
What?
Stir, keep stirring.
You mean picking out all the good stuff?
Yeah.
Yeah, but <laughs> it's okay.
Because in Thailand we used to share bowl, right? So everyone gonna look at you and waiting to eat it too, you know? Like they'll be like, when he gonna get it?
There.
Every sun that crosses.
You want me to crack your toes?
Recording you. No, <laughs> don't. Just massage, don't crack. No.
What are you doing? I'm trying to massage your feet.
No, I record you.
What?
I record you.
Why?
I got your video because you hurt me.
That's not hurting. I'm massaging your feet.
<laughs> Do it.
What?
Stop.
Stop what?
Oh, I record your double chin. <laughs>
Oh.
You're not even tickle because so much fat in here. My.
That's not fat. That's Timothy.
What about that side?
Joshua.
I, I think they were different <laughs> name the other day.
<laughs> Yeah, I forget. <laughs>
<laughs>